ก็มีกรรไกรตัดแล้วก็มีเห็นไหมคะแหลมๆเนี่ยคืออะไร
กรรไกรอันนี้มัน คืออะไร
เอ้ยกรรไกรอะไรแปลก
ที่ปอกเปลือกเหรอ
ยิ้มแย้ม
ยังไม่ได้
อันเนี้ยเด็ดมากดูพ่อบอมกำลังลอดใต้ต้นองุ่น โอ้โหไม่รู้จะเก็บอันไหนเนี่ยไม่รู้จะเก็บอันไหนจริงๆมีความสุขมากเลย
yimyam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พวกเราจะมาเก็บองุ่นกันนะคะองุ่นแบบเป็นๆสดๆเลยนะคะ ที่ด้านหลังแม่ปุ๋ยนี่เลย วันนี้แม่ปุ๋ยพาทุกคนเลยนะคะ มาเก็บองุ่นที่สวนองุ่นอิ่มสุขนะคะ วันนี้เขาบอกว่านะองุ่นที่เราจะเก็บได้ในวันนี้นะ จะเป็นองุ่นสีเขียวมีเมล็ดด้วย แต่ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นนะซื้อ1โลแถม1โลจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
ๆไปกันไหมคะหนูยิ้มแย้ม
ไปเลย
ไปค่ะ
ไปกันเลย ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่แถวดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะครับ
นี่ดูสิ
นี่เลยครับองุ่นครับผม จากต้นเลยนะดูดิ เต็มเลยเด็กๆน่าจะชอบนะแบบนี้ที่ได้มาเก็บเองอย่างนี้นะครับ
ได้มาแล้วนะคะตะกร้าที่จะไปเก็บองุ่นนะ
คำว่า
วันนี้นะไม่ได้เก็บองุ่นได้เฉพาะสีเขียวนะมีสีม่วงก็เก็บได้เราเก็บได้สองสีเลยได้กรรไกรมาเรียบร้อยแล้วนะคะกรรไกรไว้ตัดแล้วก็ตรงนี้ก็มีกรรไกรตัดแล้วก็มีเห็นไหมคะแหลมๆเนี่ยคืออะไร
ทำไมกรรไกรอันนี้มัน คืออะไร
เอ้ยกรรไกรอะไรแปลกๆ
ที่ปอกเปลือกเหรอ
เขาบอกว่าคือที่หนีบองุ่นที่มันลูกที่มันเสียมันเน่าอ่ะที่อยู่ในพวงอยู่หนีบออกหนีบออกไปเก็บสีอะไรคะ
หนีบออก
สีเขียวก่อน
เดี๋ยวพ่อสงสัยนิดนึง
สีเขียว อะไรคะ
คือค่าใช้จ่ายกี่บาทเหรออย่างเงี้ยเราต้องซื้อยังไง
คือเขาจะให้ตะกร้ามาก่อนพอเก็บได้มาแล้วใช่ไหมคะเอาไปชั่งกิโลแล้วก็คิดตามน้ำหนักนั่นเอง
จะลองดู
อ๋อคิดเป็นกิโล
แต่ องุ่นแต่ละพันธุ์ราคาไม่เท่ากันนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยครับผม
เก็บสีเขียวก่อนนะไป โอ้ อ๋อพี่เขาบอกว่าสีเขียวเนี่ยคะดูแบบสีเหลืองๆดูลูกเหลืองๆมาดูตรงเนี้ย ดูลูกเหลืองๆมันจะสุกแล้วมันจะหวานค่ะ
ฮะ อ๋อนี่ไงลูกเหลืองๆนี่ถือว่าสุกหวานแล้ว
ใช่ค่ะแบบสีเหลืองๆอ่ะสีเหลืองๆอันนี้ไม่มันจะนี่เขียวอยู่เห็นไหมคะ
อ่า
ตรงนี้เขียวอยู่เข้าไปดูข้างในก่อนไหมเดี๋ยวเราจองไว้ก่อนมองไว้ก่อนตรงนี้สีเขียวค่ะตรงนี้สีเขียวยังไม่ได้นะเห็นไหมคะ
อ๋อมันออกเขียวๆเนาะ
สีเขียวมันจะเปรี้ยวใช่ค่ะแต่ต่างกับเนี้ยจะออกสีเหลืองๆเด็กๆคะ เจอหรือยังคะ
ยังไม่ได้ตัดสักอันหนึ่งเอ๊ะอันนี้
ยังไม่ตัดสักอัน โอ้ยมันเน่าแล้ว
ใช่
ถ้ามันเน่าแล้วลองคีบตรงนี้ดู ใช้ที่คีบอะ
ยังก็อยากลองนะ
ได้ค่ะ เข้าไปข้างในลึกๆนี่
เย่
เจ
ขอลองหน่อย
ให้หนูยิ้มบ้างให้หนูยิ้มบ้าง
มันมีลูกอื่นไหมอะ
หนูยิ้มมีตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
ขอลอง
นี่ลูกที่เสียตรงนี้เห็นไหมคะ หนูยิ้มลองดูนะค่อยๆนะดึงเข้าไปลึกๆแล้วก็หมุนมั้งท่านจะหมุนนี่
อ๋อ
ขอหน่อย
คือหมายถึงลูกเน่าๆก็เด็ดออกได้
ใช่ค่ะดึงออกจากพวง
แต่ยังก็อยากได้กรรไกรอันนี้เพราะยังที่ทำแบบนั้นหมดเลย
เดี๋ยวเราสลับกันดีไหมคะ
สลับกันสลับกันนะ
สลับกันนะนี่ดูสิเรามานั่งใต้ต้นองุ่นกันนะคะต้นองุ่นจะเป็นลำต้นที่เล็กๆนะคะแล้วมันเป็นเหมือนเลื้อยอ่ะมันเป็นเหมือนไม้เลื้อยค่ะเลื้อยไปตาม ที่เขาทำให้อ่ะค่ะมันเป็นเหมือนเต้นเต้นเต้นแล้วก็จะเลื้อย
ระวังลื่น
โอ้จะยิ้มแย้มตรงเนี้ย โซนเนี้ยเยอะมากดูสิเต็มไปหมดเลย แม่ปุ๋ยว่าเราต้องได้ตรงนี้แล้วแหละแม่ปุ๋ยว่าได้อยู่อ่ะหนูยิ้มตัดเลย
ยังได้อันหนึ่งแล้ว
แนะนำตัดคือตัดนะมือก็จับด้วย เย้โชว์หน่อยขอดูหน่อยค่ะพ่อบอมค่ะขอตะกร้าหน่อยพ่อบอม ดูพ่อบอมกำลังลอดใต้ต้นองุ่น
ไกลเลย
เอ้า
พ่อบอมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วกัน
ป่ะเราไปหาพ่อบอมป่ะ ถือกรรไกรต้องระวังด้วยนะจ๊ะ
มันต้องชิมสักลูกหนึ่งก่อนเอายิ้มแย้มมานั่งอยู่
พ่อบอมบอกว่าพ่อบอมขอชิมก่อนเราจะได้รู้ว่าสีเนี้ย
อร่อยไหมชอบไหม
สีแบบเนี้ย
ขอสักลูกหนึ่งนะ
ปอกเปลือกพ่อบอมปอกเปลือกดีกว่า ดึงปอกเปลือก
จริงด้วย เดี๋ยวพ่อบอมชิมคนแรกกันเลย
เฮ้ยรสชาติเป็นยังไง มีเม็ดคะเม็ดไหมคะพ่อบอม
พ่อกัดตรงจุดไม่มีเม็ดเฉยๆได้นะ
เนาะ ชิมดู
ขอชิมหน่อย
เปรี้ยวไหมคะหวานไหม
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
เป็นยังไงบ้าง
แต่ถ้าแช่เย็นจะอร่อยแหละ
แช่เย็นน่าจะอร่อยขึ้น
ใช่แม่ปุ๋ยว่านะเราต้องเข้าไปข้างในเพราะว่าข้างในคนไม่ค่อยชอบเข้ามาเพราะมันลึกโอ้ยตรงนู้น พวงใหญ่มาก โห ดูสิ ยิ้มแย้ม
ยังไม่ได้
อันเนี้ยเด็ดมาก
ยังไม่ได้ตัดสักอัน
หนูแย้มตรงนี้ไหมถ้าหนูแย้มตัดนี่คือมันจะเป็นพวงใหญ่มากหนูแย้มต้องตัดตรงนี้เลยอะ
ฮะ
เพราะมันเป็นพวงแบบสองอันที่แบบ พาดกันอะ อันนี้ได้
ตัดตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะตัดข้างในเลย 1 2 3แรงๆนี่ใจเย็นใจเย็น
เคนไม่ยอมหลุดออกมา
ใจเย็น ใจเย็น
โอ้ยปุ๋ยมันไม่ยอมหลุดอ่ะ
ทำยังไง เพราะว่ามันพาดกิ่งตรงอยู่ตรงนี้อยู่ไงเดี๋ยวก่อน
ใช่มันหนีบกิ่งนี้อยู่อ่ะ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น 1 2 3โอ้ดูแย้มนี่พวงใหญ่ไหม
มีทั้งสีเขียวมีทั้งสีเหลือง
นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะใหญ่ไหม ใหญ่มากๆเลย
โอ
หนูยิ้ม้เลือกได้หรือยังจ๊ะ ได้อยู่นะตกลงหนูยิ้มอยากได้อันนี้ใช่ไหม
มันใหญ่ไปไหมสีเหลืองอ่ะมันน้อยมาก
ตัดเลยตัดเลย 1 2 1
ฮะตัดนั่นเลยเหรอ
ตัดเลย
โอ้ my god
โอ้ หนูยิ้มโชว์
โอ้โห
ยกของหนูยิ้มหนูยิ้มต้องจับตรงนี้ไหวไหม
ไม่ไหวหรอกอย่างนั้นน่ะ
ยาวกว่าหน้าหนูยิ้มอีกนะ
เหมือนอันนี้คือองุ่นทรงสวย
ป๊าแม่ปุ๋ยว่าเราเก็บกันเยอะแล้วนะสีตรงเนี้ยพ่อบอมแต่สีเขียวอันนี้เขาบอกว่า1
ใช่ เยอะมากเดี๋ยวนะ
แถม 1เราพอเราคิดว่าถึงไหม
หนึ่งแถมหนึ่งหมายความว่าไง
1 กิโลแถมกิโลหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยอันนี้หนักแล้วอันนี้นี่อย่างน้อย4
ถึงไหมคะ
ขีดแล้วเนี่ย
โอเคสีเขียวแม่ปุ๋ยว่าพอละเดี๋ยวเราจะไปเก็บสีม่วงกันต่อนะคะ ถึงแล้วนะคะสีม่วงองุ่นสีม่วงถึงแล้วดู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 มันไม่ใช่ของปลอมนะมันคือของจริงนะดูสิเต็มไปหมดเลย มันคือของจริงนะคะเไปหมดเลย นี่เทคนิคการเก็บองุ่นสีม่วงนะคะ
ดูลูกที่สีโตมากมันตก
คือจะต้องหาลูกที่สีเข้มๆ
ยิ้มไม่วิ่งนะลูกนะ
แบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะมีสีเหลืองอยู่เห็นใช่ไหมคะ
จับไปแหลมอันดับแรกจับไปแหลมมือก่อน
เราต้องไปหาสีม่วงเข้มๆเลย อย่างเงี้ยสีเขียวอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ สีเขียวแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องหาแบบสีเข้มๆอ๋อ
นู่นตรงนู้น
วู้ตรงนี้สีเข้มมาก
นี่ สิ
สีเข้มๆเลยค่ะ เข้มๆเลย โอ้โห อันนี้ได้นะหนูยิ้ม
ไม่ตรงนี้
โอ้โห อันนี้แบบใหญ่มาก ใหญ่มาก เด็กๆจะเอาพวงไหน แนะนำแค่สีเข้มๆ
อันนี้มีสีเขียวลูกเดียว
ระวังหนองน้ำนะคะหนูแย้ม
หนูยิ้มหนูยิ้มได้นะ
อยู่ตรงนั้นเลยหนูยิ้มอยู่
ตรงนี้ได้นะคะลูก หนูยิ้มคิดว่าจะเอาไหมคะ แล้วนี่เนี่ยมันมีอันที่เน่าอ่ะ หมุนออกก่อน หมุนออก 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 นี่เอาอีกด้านของกรรไกรที่มันสำหรับที่หมุนเนาะ หมุน นี่ไง เจ๋งมาก
เออตรงนี้ก็มี
มีอีกไหมโอ้อันนี้ก็คือเน่านะคะ คีบก่อนนะ คีบแล้วก็หมุน คีบแล้วก็หมุน เดี๋ยวแม่ปุ๋ยดูให้นะ
มันไม่ออกอ่ะ
มันอ่อนใช่ไหมคะ
แหวะ
ไม่เป็นไร ให้ปุ๋ยช่วยดึงให้ อึ๊บ โอเค มา หนูยิ้ม จะตัดหรือยัง
คีบลูกเขียวออกมาด้วยไหม
ลูกเขียวไม่ต้องค่ะ เพราะมันไม่ได้เป็นลูกที่เน่า เราก็ต้องยอมรับไปอ่ะ หนึ่ง สอง โอ้โห เกือบไปแล้ว
ตา
มันหนักมาก
หนักเหรอ
หนักมากพ่อบอมสวยมาก
โอ้โหสวยมาก
ขอลองยกหน่อย
โอ้ยระวังระวัง มีพวงไหนอีกคะ
มีนะ
หนูย้ำระวังนะ
นี่แม่ปุ๋ยนี่น้องๆดู
ปุ๋ยตรง
แม่ปุ๋ยจะพาไปดูค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย ดูสิเต็มไปหมดเลย ไม่รู้จะเอาพวงไหน หนูยิ้มได้แล้วเหรอคะ
เอาพวง
ยิ้มพวงไหนโหพวงนี้หนูยิ้มต้องจับเองนะ หนูยิ้มต้องประคองข้างล่างอย่างนี้
ตัดตรงไหนอ่ะ
แล้วก็ตัด มันจะอยู่ โอ้โหมันเข้าแบบ แม่ปุ๋ยยังหาไม่เจอเลยเนี่ยรอยตัด มันแน่นมากค่ะ
อันนี้เยมก็ยังหาไม่เจอ
นี่ไง เจอแล้วยังคะหนูยิ้มต้องจับด้วยนะ ยิ้มจับข้างล่างยิ้มจับข้างล่างไว้
อันนี้มันเน่า
ยิ้มต้องประคองข้างล่างไว้ ตัดเองนะ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
โอ้มันพาดกิ่งเหมือนของหนูแย้มเมื่อกี้อีกแล้ว ดันออก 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 โอ้โห เฮ้ยเกือบไปแล้
ใส่ตะกร้าหรือเปล่าอันนี้
วของหนูยิ้ม หนูยิ้ม
โอ้หนูแย้มอันนี้มันไม่สวยเท่าไหร่ตรงนี้
ยังเยอะเลย
หาใหม่หาใหม่หาใหม่อุ้ยลูกนี้กลมกลม
สุดยอดเลย ตอนนี้เราได้3พวงใหญ่ๆเลยนะคะ
ขอหน่อย แม่ปูยังไปเอาอีกได้ไหม
3พวงใหญ่ๆเอาอีกคนละ1พอนะคะ
พอแล้วมั้ง
โอเคป่ะ
เยี่ยมอยากได้แค่ยิ้มไปดูข้างในนะ
แล้วเข้าไปข้างในไหม โอเคโอเค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกรรไกรเดี๋ยวให้แม่ถือ
เข้าไปข้างในมาแม่ปุ๋ยถือให้มา เพราะ
ยิ้มจะไปเอาที่มันใกล้ๆเก้าอี้
อ๋อได้ปุ๋ยช่วยถือค่ะ
ไปหาเก้าอี้
มันกว้างมากเลยนะคะน้องๆข้างนี้มันเป็นโดมค่ะ เราสามารถเดินได้เรื่อยๆ จะเก็บตรงไหนก็ได้เลยนะคะนี่แม่ปุ๋ยให้ดู เนี่ยสีดำๆตรงนี้ใช่หมดเลยนะคะ โหเทียบกับมือแม่ปุ๋ยดูสิ ยอดเลย โอ้โหไม่รู้จะเก็บอันไหนเนี่ยไม่รู้จะเก็บอันไหนจริงๆมีความสุขมากเลย แม่ปุ๋ยมาเก็บนะคะในช่วงวันที่1 พฤษภาคมนะคะยังมีองุ่นให้เก็บอยู่นะคะ โอ้ หนูแย้ม หนูแย้มจะเอาตรงนี้เลยเหรอคะ มันสูงมันแน่นมากอ่ะ
ขอไกลๆหน่อย
มันแน่นมากเลยนะคะ หนูยิ้มจะเอาลูกไหนคะเอาพวงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยอันนี้น่ารักมากยิ้มแย้ม
อุ๊ย
น่ารัก
กอดได้ไหมเนี่ย
น่ารักมากจริงๆอันนี้เนาะน่ารักจริงๆเอาเก้าอี้ไหมแม่ปุ๋ยเห็นนี้เก้าอี้เห็นไหมเก้าอี้เรายืนแล้วก็ตัด
กินได้ไหมเนี่ย โอ้ยหนัก
ช่วยกันช่วยกัน
มันอยู่ไหนอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน ตรงไหนคะตรงไหน
อยู่ไหนนั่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 น
ขยับเข้ามาอีกขยับเข้ามาอีกหนูยิ้มช่วยจับเก้าอี้ให้ด้วย อ้าวหนูแย้มช่วยจับหน่อยแย้มจับไว้หนูแย้มจับไว้จับที่โคน
ยังไม่รู้เลยได้อยู่
แล้วก็ น่ารัก <laughs> ยังไงคะบอมาละ อ้าวหนูยิ้มต่อโอ้หนูยิ้ม แม่ปุ๋ยว่าแต่มันยังน่าจะยังไม่สุกหรือเปล่าคะ โอ้ยหนูยิ้มมันเนี่ยน่ารักนะหนูยิ้มไม่มีพวงแบบน่ารักน่ารักบ้างเลยอะ
อันจะเอาพวงนั่นหลังน่ารัก
เล็กๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราหาพวงแบบน่ารักน่ารักกันอยู่นะ
พวงเล็กน่ารักนะ
ใหญ่อยู่นะอ่ะแล้วแต่เลย อ้ายหนูยิ้มไม่ปุ๋ย <laughs> น่ารักตรงเนี้ย
เอาพวงนี้แหละ
น่ารักเอาไหม อ๋อคุณจะขึ้นบันไดเลยเหรอ
อันนี้ไม่หนักมากบันไดนี้ไม่หนัก
เหรอได้ไหมอ่ะพื้นมันโอเคพื้นมันต่างระดับต้องขยับอ่ะ
พื้นมันต่างระดับอ่ะ
แม่ปุ๋ยจะช่วยจับให้นะคะ
ไปช้าๆนะ
ได้ไหมได้ไหมให้
พวงไหนนะ
ตรงนู้นตรงนู้นอ่ะแม่ปุ๋ยจะช่วยจับให้นะคะอึ๊บ ได้ไหม น่ารักโชว์หน่อยน่ารักมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราเก็บองุ่นได้เยอะแค่ไหนกันบ้างนะคะไปะกี่กิโลเด็กๆวิ่งกันเร็วมากเลยตามไม่ทันเลยค่ะ
กิโล
เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ลูกหล่นแฮะ
ได้เยอะไหมคะ
ไม่เยอะเลย
ตรงนี้คือสีเขียวของเรานะคะที่เก็บครั้งแรกนะคะ
ต้องเบาๆนะคะ
และตรงนี้คือสีม่วงนะคะ
ถือเบาๆค่ะลูกเดี๋ยวมันเละ
โอเคเดี๋ยวเราจะรวบรวมเพื่อที่จะไปชั่งน้ำหนักและไปคิดเงินกันนะคะ
อันนี้มันไม่มีเลยนี่
เรามาชั่งน้ำหนักกันนะคะนี่เป็นสีชั่งสีม่วงก่อนนะคะ โหคือเยอะมากดูสิเห็นแต่สีม่วงตัดเพลินมันเยอะไง
ดูกิโลตรงไหนอ่ะ
กิโลละเท่าไหร่ล่ะครับ
โล250ค่ะ
250โล
2 โล
2 โลครึ่งแล้ว3
2 โล
กว่านิดหน่อย
นี่ อันนี้กี่กิโลคะ
ลูกเล็ก
เกือบ3 โลอ่ะ
เกือบ3 โล
เกือบ 3 โลนะคะสีม่วงที่เราเก็บ
2.9 92 730 บาทนี่เขามีคำนวณเลยอ่ะ เนี่ยกิโลโลละ250 คำนวณ
ทั้งหมด 730 บาทนะคะนี่ทั้งหมดเลย นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูสีเขียวกันนะคะ ต่อไปเป็นสีเขียวนะคะ โอ้สีเขียวอันนี้
0 โลอยู่
<laughs> เก็บขึ้นมาเดี๋ยวไม่ได้น้ำหนัก
1 โล
โอ้อันนี้กิโลแล้ว
300 378
โอ้
455
455
อันนี้เป็น
สองโล
ตรงนี้นะคะได้2 โล 2 ขีดนะคะ
ประมาณ2 โล
200เป็น455อันนี้มัน1แถม1ใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ ดูอันนี้
โอเค อันนี้มัน1แถม1นะคะเราก็ลดลงไปอีกค่ะ